นะจ๊ะเที่ยงครึ่งจะเรียกรวมด้านนี้นะจ๊ะท่านใดที่จะอาบน้ำมนต์อย่าไปไหนไกลนะอย่าไปไหนไกลเดี๋ยวหลวงปู่ฉันเพลพักเดียวนะเดี๋ยวออกมานะจ๊ะ ท่านใดที่จะอาบน้ำมนต์เตรียมของไว้ให้พร้อมนะเที่ยงครึ่งนะจ๊ะเที่ยงครึ่งจะเรียกมารวมด้านนี้นะจ๊ะบ่ายโมงจะเริ่มทำพิธี นะ ท่านใดที่ยังมาไม่ถึงนะใครรู้จักก็โทรตามกันมานะจ๊ะ
หลวงปู่ครับ อันนี้ต้องเรียกว่ายันอะไรครับหลวงปู่
สวดนะโม
หลวงปู่ครับขอเป็นความรู้นะครับ ว่าเวลาเจิมรถนะครับ ความเชื่อต้องทำยังไงบ้างครับหลวงปู่ครับ
ทำไมเชื่อมั่นก็ศรัทธาทุกอย่างอยู่ที่ใจ ใจเชื่อมั่นก็ใจศรัทธา แค่นั้นแหละความศักดิ์สิทธิ์ก็จะบังเกิดขึ้น
ท่านที่ได้บัตรคิวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวออกมาเก็บเงินวัดกันต่อนะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 เป็นวันคนไทยและวันดีด้วย ใครมาสร้างบุญวัดไผ่แขกแห่งนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญกลับไป ทุกข์ที่อยู่ในใจของคุณ คุณจงสละทิ้งไว้ที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ ไม่ต้องนำความทุกข์กลับไป นำแต่สิ่งที่ดีความสุขกลับไปบ้าน นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญที่คุณมาสร้างบุญที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ นะคะ หากท่านที่กดบัตรคิวเรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะให้ขลังถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ให้พ่อให้แม่เจิมให้ก่อนก็ได้ให้พรเรา
ครับ
พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้านของเราแค่นั้นเนี่ย เพราะว่ายันที่เจิมให้ข้างหน้านู่นเนี่ยที่เป็น เป็นแป้งเจิมเนี่ยที่เรียกว่ายันนะโมตัวนะก็ตัวโมนะคือพ่อโมคือแม่ หลวงพ่อแปะท่านวัดไม่หลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์นครปฐมท่านสอนไว้ นะคือพ่อโมคือแม่ เอาบารมีพ่อแม่มาคุ้มครองรถเนี่ยมันก็เหมือนพ่อแม่ของเราที่คอยคุ้มครองให้กับเราอำนวยความสะดวกให้กับเรา ไปง่ายมาง่ายพ่อแม่เราก็คุ้มครองบารมีพ่อแม่คุ้มครอง อย่างนั้น